สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันกับรายการครัวง่ายๆสไตล์ตั่วเจ้กันค่ะ เทปแรกวันนี้นะคะ เราจะมาทำไข่นกกระทากันค่ะ มันเทศค่ะ แป้งสำเร็จรูปตั่วเจ้ค่ะ ในปริมาณการใช้นะคะ เราจะใช้ มันเทศนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ สำหรับแป้งตั่วเจ้นะคะ เราจะใช้ปริมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ มาเริ่มปอกมันเทศกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะปอกมันเทศนะคะ นี่จะใช้เป็นมันแครอทนะคะ แล้วก็ จะมีมันม่วงผสมนิดหน่อยค่ะ เอาส่วนที่ ที่มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ออกนะคะ นี่นะคะ ที่มันมีตาตาสีดำๆเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ขม นี่เป็นมันม่วงนะคะ ปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างทำความสะอาดค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ วันนี้เราจะไม่นึ่งนะคะ วันนี้เราจะต้ม ต้มกับนึ่งก็คล้ายๆกันค่ะ แต่ต้มนี่ ขั้นตอนมันจะง่ายกว่า แล้วมันก็จะไวกว่าด้วยค่ะ จะได้สุกง่ายๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ล้างสักสามรอบนะคะ ให้ยางมันออกให้หมดค่ะ ปริมาณการใช้ก็คือแป้งตั่วเจ้นะคะ ในปริมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมต่อมัน สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ใช้ไฟกลางก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ไฟแรงในการต้ม เพื่อให้มันสุกได้ไวๆนะคะ ต้มประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ให้มันสุกจนนิ่มนะคะ ถึงจะใช้ได้ค่ะ จากนี้เราก็มารอค่ะ เราต้มเสร็จแล้วนะคะ นี่คือมันเทศที่ต้มเสร็จแล้วนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม มาเริ่มบดกันเลยค่ะ นี่คือมันเทศที่ขยำเสร็จแล้วนะคะ คือแป้งตั่วเจ้ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ นี่นะคะ ตักเสร็จแล้ว เทเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ตั่วเจ้นะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องผสมอย่างอื่นนะคะ เราผสมเสร็จมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่คุณมีมันเทศ มันฝรั่ง มันแครอท หรือว่าจะเป็นฟักทองก็ได้นะคะ ในปริมาณที่บอกนะคะ แป้งตั่วเจ้หนึ่งถุง สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ขยำให้เข้ากันนะคะส่วนผสมโดยละเอียดนะคะ จะอยู่ในถุงแป้งนะคะ ในถุงแป้งเราจะมีส่วนผสมทั้งหมด ที่จะต้องใช้นะคะ ง่ายๆก็คือมันเทศ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ต่อแป้งตั่วเจ้นะคะ แป้งไข่นกกระทาตั่วเจ้ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แค่นั้นค่ะ มันก็เริ่มได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ ต้องให้มันได้อย่างนี้นะคะ จากนี้เราก็จะมาเริ่มปั้นกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หรือว่าตาอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นเมล็ดแก่นปาล์ม คือมันจะมีความใสค่ะ หรือว่าเป็นน้ำมันบัวก็ได้นะคะ จะมีความใสค่ะ จากนี้นะคะ เราใส่ใบเตยลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่ไข่นกกระทาลงไปได้เลยค่ะ
ใคร ช้างไงเขาสี
เมื่อใส่ไข่นกกระทาลงไปแล้วนะคะ คนนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้มันติดกันนะคะ อุณหภูมินะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟอ่อน อ่อนสุดนะคะ
เหมือนนกกระทาแล้ว
ค่อยๆพลิกคนนะคะ เพื่อไม่ให้มันติดกันค่ะ แล้วก็เพื่อไม่ให้ที่อยู่ข้างล่างนะคะ ไหม้ค่ะจะสังเกตได้ว่านะคะ ไข่นกกระทายังลอยอยู่ก้นกระทะนะคะ อันนี้เรายังไม่สามารถคลึงได้นะคะ ถ้ากดคลึงลงไปไข่นกกระทาไข่นกกระทาจะเสียเลยค่ะ เพราะว่าแป้งข้างนอกยังไม่สุกนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ จนมันลอยตัวขึ้นมาค่ะ พอเริ่มลอยตัวแล้วนะคะ จากนี้ก็จะเริ่มคลึงเบาๆค่ะ ยังไม่กดนะคะ คลึงไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆคลึงไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ไข่นกกระทาเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เราก็จะเริ่มกดค่ะ กดคลึงไปเรื่อยๆ สลับกับยกนะคะ พอไข่นกกระทาเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เราจะเริ่มคลึงแรงๆนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ข้างในไข่นะคะเป็นโพรงค่ะ ค่อยๆคลึงไปเรื่อยๆนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เมื่อกี้แบตหมดนะคะ ตอนนี้เรากำลังคลึงมันม่วงอยู่นะคะ คลึงไปเรื่อยๆค่ะ พอมันลอยขึ้นสักแป๊บนะคะ พอสีเริ่มเปลี่ยนเราก็จะเริ่มคลึงเบาๆ พอคลึงเบาๆสักแป๊บเราก็จะเริ่มกดนะคะ เพื่อให้ข้างในเป็นเป็นโพรง พอสีเริ่มเปลี่ยนนะคะ เราก็เริ่มไล่น้ำมันค่ะ ในการเปิดไฟให้แรงนะคะ สะบัดน้ำมันค่ะ นี่นะคะที่เราทอดเมื่อกี้ นี่คือมันม่วงค่ะ นี่คือมันแครอทนะคะ มันแครอทจะออกเป็นสีทอง นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ มันม่วง ที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ กับมันแครอท ไข่นกกระทามันม่วงกับมันแครอท นะคะ ที่จริงมันมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าทำไปกินไป <laughs> เดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่าค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ไข่นกกระทาที่ทอดนะคะ เห็นไหมคะว่า จะกรอบๆนะคะ ต้องมาแกะดูข้างในนะคะ ว่าจะกลวงหรือเปล่า ของตั่วเจ้นะคะ กรอบ กลวงนะคะ แต่มีเนื้อนิดนึงนะคะ อร่อยนะคะ นี่คือมันม่วงนะคะ เป็นโครง กรอบนะคะ ไข่นกกระทาตั่วเจ้นะคะ ในหนึ่งกิโลจะมี สี่ถุงนะคะ ถุงละ สองร้อยห้าสิบ กรัม เพื่อที่ทุกคนจะสามารถแบ่งใช้ได้ง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะ กรอบกรวง กรอบนะคะ อร่อยด้วย วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย